มื้อนี้ยายสิมาทำความสะอาดตู้เย็นแล้วก็สิให้พ่อบ้านนี่เอาไปซ่อมให้เพราะว่ามันฮ้างมาเป็นปีแล้ว ตอนแรกก็ว่าสิพากันซื้อเครื่องใหม่เด้แต่ยายนี่เสียดายก็เลยสิล้างทำความสะอาดแล้วก็สิไปซ่อมลองเบิ่งก่อนสิเอาไปให้ร้านซ่อมเพิ่นเบิ่งก่อนแล้วถ้ามันแพงนี่ยายก็สิบ่ซ่อมแต่ว่าถ้ามันซ่อมบ่ได้ยายค่อยสิซื้อใหม่สิขายนี่ก็เสียดายเพราะว่าเขาเจ้าก็ซื้อเครื่องละ สองสามร้อยนึงนะยายก็เลยบ่อยากขายสิลองเอาไปซ่อมลองเบิ่งแล้วยายนี่ก็คิดว่ามันต้องซ่อมได้แล้ววะเพราะว่าตู้เย็นมันก็ยังใหม่ๆอยู่นะบ่ได้ทำความสะอาดมันหลายมันก็เลยคือตู้เย็นเก่าปกติแล้วนี่มันยังใหม่ๆอยู่เด้ตู้เย็นเครื่องนี่แล้วก็บ่ค่อยได้ใช้งานมันเด้เพราะว่ายายนี่บ่ค่อยเสียบเพราะว่าตู้เย็นเครื่องนี้ของยายมันอยู่ในบ้านพากันย้ายออกมาอยู่บ้านหลังข้างนอกก็เลยพากันถอดปลั๊กไว้มันก็เลยพังนะล้างทำความสะอาดตู้เย็นเสร็จแล้วมันยายก็สิไปเอาจักรมอเตอร์น้อยของยายนี่มาทำความสะอาดแล้วก็คิดอยากขายพร้อมเด้เพราะว่ายายนี่ก็บ่ได้ใช้งานแล้วนะยายก็เลยอยากขายซื้อมานี่ก็บ่ค่อยได้ใช้งานเพราะว่ายายนี่ก็มีจักรอุตสาหกรรมอยู่เครื่องนึงนะยายก็เลยบ่ค่อยได้ใช้งานเครื่องนี้ซื้อมา ห้าพันห้าร้อย แล้วก็คิดว่าสิขายประมาณจัก สามพันห้าร้อย เพราะว่ายายก็บ่ค่อยได้ใช้งานมันปานใดเป็นตาซื้อแฮงๆเพราะว่าจักรนี่มันก็ยังดีๆแล้วก็บ่ค่อยได้ใช้งานนะยายก็เลยคิดว่ามันเป็นตาซื้อค่ะก็อยากเก็บไว้แต่ใช้งานอยู่ดอกว่าแต่ว่าเจ้าของนี่ก็เก็บบ่ได้แล้วเพราะว่าตาบ่ดีแล้วก็บ่เห็นหุงขนาดหูเข็มนี่ก็ยังเหลียวบ่เห็นเลยล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วมันยายก็สิเก็บไว้ในกล่องแล้วถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องจ๋าทำความสะอาดเสร็จแล้วพ่อบ้านก็เลยชวนยายนี่ออกมาเอาหมากไข่ผำแล้วว่าเราเห็นเขาเจ้าพากันมาเอาแล้วก็เลยคิดอยากเว้าแล้วนี่ก็บ่ได้พากันกินโดนแล้วเด้หมากไข่ผำทึกเจ้าของนี่ก็บ่พากันมักนำละวะก็เลยบ่ค่อยอยากแต่มื้อนี้สิพากันลองเฮ็ดกินลองเบิ่งแซ่บๆเลยว่าซั่นพ่อบ้านขอยละว่าบัดนี้หมากไข่ผำนี่ก็บ่ได้อยู่นาเจ้าของเด้อยู่นาเขาเจ้าพากันมาขอเพิ่นนะเพิ่นก็เลยบอกมาเอาแล้วเจ้าของเพิ่นนี่ก็บ่ค่อยแพงปานใดเด้เพราะว่าแถวบ้านยายนี่บ่ค่อยพากันนิยมกินปานใดนะบางพื้นที่นี่เขาเจ้าพากันกินดีเลยเด้หมากไข่ผำแต่ว่าแถวบ้านยายนี่บ่ค่อยมีคนพากันกินปานใดเด้กินก็มีแต่ผู้เฒ่ารุ่นเก่าๆพุ่นละว่าพากันกินเด็กน้อยทุกมื้อนี่เขาฮอดแต่บ่พากันกินแล้วขนาดยายกับพ่อบ้านนี่พากันมักกินอาหารบ้านๆก็ยังบ่ค่อยพากันกินปานใดเด้หมากไข่ผำจะว่าเป็นอีหยังเห็นเขาเจ้าพากันนั่งขายอยู่นำตลาดจังซี่ก็บ่เคยคิดว่าสิพากันซื้อจักเที่ยเด้ยายกับพ่อบ้านก็ได้สรุปแล้วคือคนแถวบ้านยายนี่บ่ค่อยพากันมักกินหมากไข่ผำแต่ก็มีคนกินอยู่แต่ก็บ่หลายกลับมาฮอดบ้านได้แล้วบัดยายก็สิเอาหมากไข่ผำนี่มาล้างทำความสะอาดออกอีกแล้วค่อยสิเอาไปแกงแกงก็สิแกงใส่ปลาทูเด้แต่ว่าตอนแรกนะยายบอกให้พ่อบ้านเราไปเอาปลาดุกอยู่นามาแกงใส่แต่ว่าเราบ่ไปยายก็เลยสิได้แกงใส่ปลาทูแล้วก็สิย่องน้ำยานางลงไปใส่น้ำจักน้อยนึงอยู่เด้แต่เขาเจ้าบอกว่าบ่ต้องเอาน้ำลงไปใส่เด้แต่ว่ายายนี่ก็สิเอาน้ำยานางลงไปใส่อยู่แล้วก็ได้เคล็ดลับมาอย่างนึงเขาเจ้าว่าเอาใส่รสดีนำเด้อค่อยแซ่บว่าซั่นยายก็เลยสิลองใส่รสดีนำมื้อนี้น้ำเดือดได้แล้วบัดนี้ก็สิเอาผักอีตู่ลงไปใส่แล้วก็ซีมเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าแซ่บแซ่บบัดนี้พ่อบ้านข้อยก็เลยว่ามันเป็นนำเฮาเอารสดีลงไปใส่แล้วเฒ่ามันก็เลยแซ่บแล้วก็แม่นความพ่อบ้านข้อยละว่าอีหลีล่ะแซ่บคักอีหลีมื้อนี้แกงหมากไข่ผำขนาดพ่อบ้านข้อยแล้วก็ยังว่าเอาคือแซ่บคักแท้ค่ะเหียนว่าซั่นแล้วเว้ากับยายบ่เคยกินแกงหมากไข่ผำแซ่บปานนี้จักเที่ยว่าซั่นพ่อบ้านข้อยละว่าแต่ถ้าเฮาแกงใส่ปลาดุกนี่ยายคิดว่าสิแซ่บแฮงกว่านี้อยู่เด้เพราะว่าแกงหมากไข่ผำใส่ปลาดุกมันสิเข้ากันแฮงๆบัดนี้พ่อบ้านข้อยก็เลยว่ามื้อเช้าสิไปเอาปลาดุกมาให้แกงใส่ดอกแต่ว่ามื้อนี้แกงใส่ปลาทูไปก่อนเพราะว่ามื้อนี้เลาว่าเลาเมื่อยแฮงนะเลาก็เลยบ่ไป